การจะให้ใครฟังเชื่อทำตามคุณ คุณต้องเป็นสิ่งนั้นก่อน คุณเปลี่ยนใครไม่ได้ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ง่ายกว่าค่ะ คุณจะเปลี่ยนใครบนโลกไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวคุณก่อน คนไม่เรียนรู้ไม่เชื่อไม่ฟังไม่ทำตาม ไม่รักไม่ศรัทธาคำพูด แต่จะเชื่อรักศรัทธาตัวอย่างเท่านั้นค่ะ คุณจะสอนให้คนรวย คุณต้องรวย คุณจะสอนให้คนหล่อสวย คุณต้องหล่อต้องสวย คุณจะสอนให้คนสุขภาพดี คุณต้องสุขภาพดี อยากแบ่งปันแชร์เคล็ดลับดีๆอะไร ให้เขาเอาไปทำตาม คุณต้องมีทัศนคติความคิด คิดดี คิดพัฒนา คุณพัฒนามันแล้วหรือยัง เพราะคนที่คิดพัฒนาตนเองตลอดเวลา คือคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ และตัวเสน่ห์ตรงนี้แหละ มันทำให้คนหยุดฟังคุณค่ะ เพราะเวลาที่คนเขาเชื่อฟังอะไรคุณนะคุณกลายเป็นผู้ที่ส่งอิทธิพลในทางดีโด่งดัง และนี่แหละมันเป็นทางง่ายที่คุณจะขยายความดีตัวคุณได้ง่ายมากๆค่ะ